สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้มาดูหาดทรายดำนะคะ หาดทรายดำที่มีรอบทะเลนะคะ หาดทรายดำที่รอบทะเลจ้า เราจะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ มีชายทะเลอยู่แถวนี้จ้า น้ำก็ลดลงเยอะเลยจ้า อากาศก็เย็นนะจ้า อากาศเย็นแล้วจ้า เริ่มหนาวแล้วนะคะ เรายังไม่กล้าเข้าไปเลยนะคะ กลัวน้ำขึ้นมา <laughs> น้ำกำลังลดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ FC ดูนะคะว่าหาดทรายดำนะคะ สวยงามขนาดไหนนะคะ แต่เราไม่ได้ไปที่นอกเมืองนะจ๊ะ วันนี้อยู่ในเมืองจ้า เชิญชมได้เลยนะจ๊ะ นี่เป็นทรายดำนะคะ ทรายดำจ้า ทะเลทรายดำของประเทศไอซ์แลนด์จ้า สวยงามจ้า เกิดกับธรรมชาตินะคะ ดูหญ้า หญ้าที่ตายไปแล้วแต่ไม่ตายนะคะ ใบไม้เป็นดอกไม้สวยจ้า เป็นใบไม้หญ้านะคะ นี่เป็นสายดำนะจ๊ะ สายดำที่ทะเล น้ำลดลงเยอะมากจ้ะ สายดำทั้งนั้นเลยนะคะ เราไม่กล้าลงไปกลัวน้ำมันขึ้นมา ทรายดำทั้งนั้นเลยจ้า ประเทศไอซ์แลนด์มีทรายดำด้วยจ้า นี่ทรายดำทั้งนั้นเลย เป็นทะเลทรายดำเนี่ย สวยแบบธรรมชาตินะคะ สวยแบบธรรมชาติจ้า น้ำลดลงเยอะมากเลยจ้า หญ้าสวยงาม เสียงคลื่นนะคะ เสียงคลื่นเราก็ไม่กล้าไปกลัวมันมา ดูพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วจ้า เมฆบังค่ะ เมฆบัง เมฆสวยงามมากนะจ๊ะ ดู เรานั่งเครื่องนะคะ อยู่บนอากาศนี่มีเมฆแบบนี้นะคะ เมฆบังหมดเลยจ้ะ เมฆบังหมดจ้า ถ้าเรานั่งเครื่องมาเราจะเห็นมองข้างล่างมา มีความสวยงามมากนะจ๊ะ เรานั่งเครื่องนะจ๊ะ เมฆบังพระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้า เสียงทะเลคลื่นหาดทรายดำจ้า แต่หาดทรายดำที่ทะเลใหญ่อยู่นอกเมืองนะจ๊ะ เราไม่ได้ไปจ้า เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะจ้า เราจะถ่ายให้ดูจ้า ความงดงามความสวยงามของเมืองประเทศไอซ์แลนด์จ้า วันนี้ก็4 โมงแล้วนะจ้า 4 โมงเย็นจ้า น้ำบริเวณรอบทะเลนะคะ นี่เป็นสายดำที่มันไหลออกมานะจ๊ะ สายดำเกิดจากธรรมชาตินะจ๊ะ มีม้าด้วยจ้า วันนี้เลี้ยงม้า ท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้าน้ำไม่ตก ฝนไม่ตก ทางนู้นรุ้งกินน้ำหรือเปล่าจ้าเนี่ยนะทางนั้นนะรุ้งกินน้ำมีหลากหลายนะคะ ที่ไอซ์แลนด์เนี่ย เมฆนะสวยงามมากนะคะ เมฆสวยงามมากจ้า สวยงามจริงๆเลยค่ะ เมฆบนฟ้าอากาศ เมื่อวานฝนตกแรงเหมือนที่ไทยเลยตกหนักมากเลยจ้ะตกแรงมากเลย วันนี้เลยอากาศเย็น